สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม CSUV ค่ายญี่ปุ่นยอดนิยม รถที่เอามารีวิวในวันนี้ ลุงถูกใจตั้งแต่ตอนได้ทดลองขับช่วงเปิดตัวแล้วครับ มาจนถึงณปัจจุบันมีการปรับโฉมแล้ว มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Toyota New Corolla Cross Model Year 2024 ขอขอบคุณน้องหวานนะครับ สมาชิกทางช่องที่รถคันนี้มาให้ลุงทดลองขับและรีวิว ถ้าใครสนใจแวะเข้าไปสัมผัสตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศครับ Corolla Cross เป็นรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า C Segment ของทางค่าย Toyota สัญชาติญี่ปุ่น โดยใช้พื้นฐานของ Corolla Altis มาพัฒนายกสูง และเป็นรถที่ออกมาทดแทน Toyota CHR ที่ยุติการขายในบ้านเรา เปิดตัวครั้งแรกในปี 2020 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 1 เจน รหัส XG10 เป็นรถที่เปิดตัวในบ้านเราเป็นที่แรก ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี โดยมียอดขายนะครับ ตกปีละประมาณ 15,000 คัน และในปี 2024 ได้มีการปรับโฉม เรียกใหม่ว่า New Corolla Cross รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota New Corolla Cross 1.8 HV Premium Gen ที่ 1 รหัส XG10 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2020 จนถึงณปัจจุบัน และโฉมที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ เป็นโฉม Minor Change ล่าสุดในปี 2024 สำหรับฉายานะครับ ในโฉมเปิดตัวเราจะเรียกว่าหน้าบึ้ง ส่วนโฉมณปัจจุบันนะครับ เขาจะเรียกว่าหน้าหล่อหรือว่าหน้าใหม่ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงหนักใช้ได้ครับ เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดแบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ ขนาด 1.8 ลิตร รหัส 2Z R F X E 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว VVTi Atkinson Circle ให้พละกำลัง 98 แรงม้า แรงบิด 142 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 53 กิโลวัตต์ แรงบิด 163 นิวตันเมตร รวมทั้ง 2 ระบบจะเท่ากับ 122 แรงม้า แรงบิด 190 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ECVT ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อัปเกรดเป็นลิเธียมไอออน แรงดันเท่าเดิมครับ เพลทและเลเบลที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง 2 จุดนะครับ 1 และ 2 ส่วนฝากระโปรงมี 1 จุด มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 ประมาณ 10.5 วินาที Top Speed 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.2 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS TCS VSC EBD BA BSM HAC และ RCTA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 225 50 18 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ขนาด 215 จนถึง 225 ยางติดรถมาจากโรงงานเป็นมิชลิน Primacy 4 จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 161 มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณ 1.4 ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.82 ยาว 4.46 สูง 1.62 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.64 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ 100 กิโลกรัม ฝาท้ายเวลาเปิดสุดมีความสูงประมาณ 1 เมตร 90 เซนครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style SUV แพลตฟอร์ม TNGA แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 36 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 91 และรองรับได้จนถึง E20 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับ ป้ายแดงมีมาให้ 2 ดอกนะ ที่กระจกมองข้างซ้ายขวามีระบบ Blind Spot มาให้ด้วยครับ กระจกทุกบานมีโลโก้ Toyota Label ที่เสา B มี 2 จุด 1 และ 2 ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ล็อกกระจก ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน คู่หน้าเป็นอัตโนมัติครับ ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 600 ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ยกเบาะด้านหลัง ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้นะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน มีที่พักเท้ามาให้ด้วยนะครับ เป็นแป้นพลาสติกติดไปกับพรม ช่องเสียบ OBD2 และที่เปิดฝากระโปรงหน้า สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า ปรับไฟหน้าสูงต่ำ ไฟสูงอัตโนมัติ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ต วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ ปรับด้วยมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ขึ้น ลงครับ ทางด้านซ้ายมือเกี่ยวกับระบบมัลติมีเดียทำงานร่วมกับหน้าจอหลัก โหมดการใช้งาน รับสายโทรเข้าโทรออก เพิ่มเสียงลดเสียง สั่งงานด้วยเสียง ทางด้านขวามือ เกี่ยวกับระบบ Cruise Control ป้องกันการชน ป้องกันการออกนอกเลน โหมดการใช้งาน การที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 3 ระดับ และเป็นแบบอัตโนมัติ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวที่เปิดไฟหน้าไฟสูง อยู่ทางด้านขวามือ เป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกัน เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวาเกี่ยวกับระบบไฮบริดตรงกลางคือไมล์ความเร็วได้ถึง 200 ขวามือน้ำมันและอุณหภูมิน้ำครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางออกแบบได้ดี การวางอุปกรณ์นะครับ หรือว่าปุ่มเนี่ยถือว่าใช้งานง่าย ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุเฉพาะบริเวณนี้ที่เป็น soft touch นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ถุงลมนิรภัยมีมาให้ทั้งหมด 7 จุด คู่หน้า 2 เบาะคู่หน้า 2 เสา B2 และรองหัวเข่าคนขับ 1 ครับ หน้าจอหลักติดตั้งมาจากโรงงาน มีขนาดประมาณ 8-9 นิ้ว เป็นแบบทัชสกรีนครับ เซนส์ในการใช้งานถือว่าดี ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ เข้าที่ Setting เข้าที่ System System Language เลือกเป็นภาษาไทย ฟอนต์อ่านง่ายครับ คนสูงอายุก็อ่านได้และไม่กระโดด อันนี้ชอบครับ ที่สำคัญมี Apple CarPlay กับ Android Auto มาให้ ลุงลองเชื่อมต่อดูแล้วครับ เชื่อมง่ายอยู่ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แสดงผลเป็นดิจิตอล ควบคุมอุณหภูมิแยก 2 โซนซ้ายขวา ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้ายมือ ปุ่มปรับอุณหภูมิรวม ถ้าไฟติดนะครับ จะปรับพร้อมกันซ้ายขวา ถ้าต้องการปรับแยก ปิด เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศภายในภายนอก โหมดการใช้งาน โหมดแรงลม ลดแรงลม เพิ่มแรงลม ปรับได้ 7 ระดับ โหมด Eco ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ระบบแอร์อัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิทางด้านขวา ปรับอุณหภูมิรวม และปิดการทำงานครับ ช่องเก็บของพื้นด้านล่างเป็นยางรองกันลื่น ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครับ โหมดการขับขี่จะมีอยู่ 4 โหมดนะครับ EV โหมด แล้วก็ Drive Mode อีก 3 ก็คือ Eco Normal และ Sport ครับ เปิดปิดระบบการทรงตัว เกียร์อัตโนมัติแบบ ECVT ทำงานได้ดีมาก ๆ นะครับ ตอบสนองกับการใช้งาน เท่าที่ทดลองขับเนี่ย การเปลี่ยนระหว่างระบบไฮบริดกับระบบเครื่องยนต์เนี่ย เสียงดังน้อยมาก ตำแหน่งเกียร์ P R N D และ B เอาไว้ลงทางลาดชัน มีปุ่ม shift lock มาให้ด้วยนะครับ เอาไว้จอดแปะหรือว่าจอดใส่เกียร์ว่างให้เข็นได้ วิธีการใช้งานกดและดึงลงมาที่ N ครับ Auto Brake Hold เอาไว้ใช้ยามรถติด และเบรกมือไฟฟ้า ล็อก ปลดล็อก ที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้ 2 ช่อง พื้นด้านล่างเป็นพลาสติก สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้พร้อมกันทั้ง 2 ช่องนะครับ ด้านบนไม่ขบกันและไม่เกะกะเวลาที่เราใช้งานคันเกียร์ ที่พักแขนมีขนาดใหญ่เหมาะสมกับตัวรถ วัสดุด้านนอกเป็นหนัง ด้านในบุด้วยฟองน้ำมีความหนาครับทำให้ความรู้สึกในการเท้าดี ข้างใต้เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือ พื้นด้านล่างรองด้วยพรม มีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่อง และมีช่องหลบสายมาให้ด้วย ถือว่าออกแบบได้ดีครับ ถึงแม้ว่าที่พักแขนจะเลื่อนมาด้านหน้าไม่ได้ก็จริง แต่ระยะกับคันเกียร์ดีครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำมีความหนานะครับทำให้ความรู้สึกในการเท้าดี ขนาดถือว่ายอมรับได้ ระยะพวงมาลัยดีครับ เก๊เก็บของด้านหน้า มีขนาดใหญ่ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครึ่ง ด้านในนะครับ วัสดุเป็นพลาสติก เก็บเอกสารเกี่ยวกับตัวรถได้ครบครับ เอกสารคู่มือติดรถนะครับ เขายังไม่ได้แกะลุงเลยไม่กล้า ตัวคู่มือเป็นภาษาไทยอ่านทำความเข้าใจง่ายครับสำหรับค่าภาษีรายปี ป้ายแดงตอนนี้อยู่ที่ปีละประมาณ 1,800 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างและความยาวกำลังดีเหมาะสมกับตัวรถครับ ไฟส่องแผนที่และไฟส่องโดยสารด้านหน้า ใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกปุ่มกันชัดเจนครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟส่องห้องโดยสาร ม่านบังแดดวัสดุให้มาดีครับ เป็นพลาสติกแข็ง มีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองด้าน เวลาที่เราเปิดฝาไฟจะติด ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้ทั้งหมด 4 อัน วัสดุบุหลังคาทำได้ดีครับ และบริเวณด้านหน้ามีช่องหลบสายด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับติดกล้อง เบาะที่นั่งคนขับ โดยรวมทำได้ดี ลุงชอบครับ วัสดุเป็นหนัง บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราเป็นหนังรู เพื่อการระบายอากาศที่ดี บริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบ ตัวเบาะนะครับ ใหญ่กว้าง ยาว แบ รองต้นขาได้ดีในระดับหนึ่ง สังเกตจากที่ลุงนั่งครับ พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ และด้านบนตกแต่งด้วยหนังกลับทำให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นสำหรับสีของตัวเบาะนะครับ จะขึ้นอยู่กับสีด้านนอกด้วยว่าคุณเลือกสีอะไร หัวหมอน ปรับความสูงได้ 5 ระดับ องศาดีครับ รับกับศีรษะอันนี้ลุงชอบ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่ประมาณกึ่งกลางกระจก หรือว่าสูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้ว Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ 1 นิ้ว พื้นที่วางเท้า ขาขวาเหยียดที่สุด ขาซ้ายติดซุ้มล้อนิดนึงครับ ขยับประมาณ 4 นิ้ว เหยียดที่สุดเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วนะครับ ระยะห่างจากคอนโซลเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2 นิ้ว Headroom มีอยู่ 2 กำปั้น จะต่างจากตัว moonroof นิดนึงนะครับ moonroof จะมีอยู่ประมาณ 1 กำปั้นเท่านั้น หลายคนทักว่าระยะไม่ตรงกับลุงนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราอาจจะปรับเบาะไม่เหมือนกัน อย่างที่2นะครับ ให้ลองเช็คดูด้วยว่าพรมเนี่ยหนามากน้อยขนาดไหน ถ้าพรมหนามากๆ องศามันก็เปลี่ยนนะครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บาน ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังนิดนึง และที่แถว 2 ออกแบบได้ดีไม่ติดเสาซีครับ แผงประตูแถว 2 วัสดุ soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป มีที่ใส่ขวดน้ำขนาด 600 ซีซีมาให้ทั้ง 2 ด้านครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้า มีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้เฉพาะฝั่งด้านข้างคนขับเท่านั้นครับ ด้านหลังคอนโซลกลาง มีช่องแอร์แถว 2 มาให้ 2 ช่อง ด้านล่างอัปเกรดจากของเดิมมาเป็นช่องเสียบ USB Type C มาให้ 2 ช่องครับ เบาะที่นั่งแถว 2 โดยรวมถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งลุงชอบของคู่แข่งมากกว่า ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบ แต่สั้น สังเกตได้จากที่ลุงนั่งครับ พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี และที่สำคัญสามารถปรับองศาได้ ถึงแม้ว่าจะระดับเดียวก็ตาม มันทำให้เวลาเรานั่งทางไกลสบายขึ้นครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ 1 ระดับองศาถือว่าทำได้ดีครับ Headroom มีอยู่ 2 กำปั้น แต่ไม่รู้ว่าลุงรู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับ ว่าตัวเบาะมันดูสูงขึ้น เพราะมุมมองด้านหน้าดูโปร่งโล่งมากขึ้น Legroom มีอยู่ 1 กำปั้น พื้นที่วางเท้าค่อนข้างแคบ แต่รางเบาะด้านหน้าสูงทำให้เราสอดเท้าได้สุด อุโมงค์เพลาขับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ นี่ลุงกดพรมให้ดูเลยทำให้การเข้าออกห้องโดยสารทำได้ง่าย ที่พักแขน กว้างแต่สั้นตามสไตล์ของตัวเบาะ ความรู้สึกในการเท้าดี มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ 2 ช่อง พื้นด้านล่างเป็นพลาสติก สามารถใส่แก้วขนาด 30 3 หรือ 2 ออนซ์ได้พร้อมกันทั้ง 2 ช่องนะครับ ที่สำคัญไม่ขบด้านบนด้วย ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 มีหัวหมอนมาให้เป็นลักษณะตัว L ใหญ่คว่ำถึงไม่ดึงออกก็สามารถนั่งได้ อันนี้คือข้อดีครับ ปรับความสูงได้ 1 ระดับ องศางั้นๆครับ พนักพิงค่อนข้างแข็ง เพราะว่าเป็นที่พักแขน ตัวเบาะทำได้ดีนั่งนุ่มสบายในระดับหนึ่ง พื้นที่วางเท้าลุงเท้าเบอร์ 8 นะครับ สามารถวางได้แบบนี้ ถือว่าทำได้ดี แต่ถ้าจะนั่งให้สบายเวลาเดินทางไกล แชร์พื้นที่วางเท้านั่งสบายกว่าครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งสบายกว่าครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักส์ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 เป็นแบบล็อก 3 จุดดีมากครับ มี ISOFIX มาให้ทั้ง 2 ด้านครับ ไฟห้องโดยสารแถว 2 อยู่บริเวณศีรษะคนนั่งแถว 2 พอดี ที่มันต้องอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะมันจะมีบางรุ่นที่เป็นหลังคา moonroof ด้านหน้าด้วย ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 4 วิธี 1. สวิตช์ภายในห้องโดยสาร 2. สวิตช์ที่ฝาท้าย 3. ที่กุญแจรีโมท และ 4. Kick sensor ครับ ถ้าเปรียบเทียบกันในยุคแรกๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ ระบบกันแจมทำได้ดีครับ สวิตช์ปิดฝาท้ายมีมาให้ 2 แบบครับ ปิดธรรมดากับปิดและล็อกด้วย ถือว่าดีมาก พื้นที่ใต้ม่านบังสัมภาระนะครับ มีอยู่ 434 ลิตร ถือว่าเพียงพอกับการใช้งาน ถ้าเอาม่านบังสัมภาระออก สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ทางด้านซ้ายมือ ฮุกแขวนของมีมาให้ทั้งสองด้าน รับน้ำหนักได้มากสุด 2 กิโลกรัมครับ ข้างใต้จะเป็นที่เก็บแม่แรง เครื่องมือ ชุดปะยาง ไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับสำหรับแบตลิเธียมจะอยู่บริเวณใต้เบาะแถว 2 ครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเบาะแถว 2 สามารถพับได้แบบ 40 60 ที่มือเปิดตรงนี้ครับ ดึงขึ้นแล้วพับลง พับเบาะในลักษณะนี้แล้วเสียดายที่มันไม่ราบเสมอกัน มีความสูงของพื้นที่แตกต่างกันประมาณเกือบ 20 เซนครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการออกแบบโครงสร้าง อีกส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากตัวแพ็คแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างใต้เบาะนี่แหละครับ แต่ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้ และคิดพื้นที่รวมด้านบนนะครับ จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระโดยรวมประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ลิตรทีเดียว พื้นที่ขนาด 433 434 ลิตร ลุงเข้ามานอนได้สบาย ๆ เลยครับ ข้อดี 1. เครื่องยนต์ สมรรถนะการขับขี่ดีขึ้น ถึงจะเป็นเครื่องยนต์รหัสเดิม แต่ปรับแต่งให้ประสิทธิภาพการใช้งานโดยรวมดีขึ้น 2. มิติตัวรถกำลังดี หน้าตาหล่อขึ้น จะใช้งานส่วนตัว หรือใช้ร่วมกับครอบครัวก็ตอบโจทย์ เป็นรถคันเดียวในบ้านได้ 3. อัตราสิ้นเปลืองระบบไฮบริด ในเมืองประหยัดขึ้น นอกเมืองใกล้เคียงของเดิม ค่าเฉลี่ยโดยรวมดีขึ้น 4. ช่วงล่างดี ออปชั่นให้มาครบ ยกจากตัวรุ่นท็อปโฉมเปิดตัวมาให้เกือบทั้งหมด ดูคุ้มค่ามากขึ้น 5. ศูนย์บริการอู่ซ่อมอะไหล่บริการหลังการขายไว้ใจได้ ใช้งานได้อีกยาวๆ ราคามือสองตกน้อย ข้อเสีย 1. เสียงรบกวนจากภายในห้องโดยสาร บริเวณแผงประตูและคอนโซลกลาง ซึ่งอาจเกิดจากการสั่นสะเทือนของชิ้นส่วนที่ประกอบอยู่ภายใน 2. ระบบช่วงล่างให้มาดีก็จริง แต่ความเร็วสูงมีโยนย้วย ส่วนตัวมองว่าก็แล้วแต่ความชอบ ดีในแบบใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าอยากหนึบกว่านี้แนะนำไปรุ่นท็อปครับ 3. ระบบปรับอากาศ มีกลิ่นสารเคมีไม่พึงประสงค์ออกมาจากตู้แอร์ 4. คุณภาพวัสดุภายใน มีความทนทานก็จริง แต่ขาดความหรูหราเมื่อเปรียบเทียบกับรถในระดับเดียวกัน 5. เป็นรุ่นปรับโฉมก็จริง แต่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก นอกจากหน้าตาและการปรับแต่งบางอย่าง แต่โดยรวมดูคุ้มค่าขึ้นครับ อาการประจำรุ่นจะรวมไปถึงโฉมเปิดตัวด้วย 1. สีบางกระเทาะง่าย ตัวถังบุบง่าย ปลายท่อพักไอเสียเป็นสนิม 2. หน้าจอหลักค้าง กดยาก รวนเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ไม่ได้ ลองเข้าไปในศูนย์นะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบกล้อง 360 องศาเสียบ่อยครับ 3. ยางรองแท่นเกียร์ทรุด อีกอาการหนึ่งก็คือน้ำเข้าห้องเครื่องผ่านทางช่องไฟหน้า แต่รุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าใหม่แล้ว คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานี้นะ 4. พวงมาลัย กระตุก มีเสียงดัง แค่รำคาญใจ ไม่มีผลกับการใช้งานครับ 5. น้ำรั่วเข้าไปขังที่บานประตู เกิดจากช่องระบายน้ำอุดตัน เปิดจุกยางทำความสะอาดหาย ส่วนน้ำรั่วเข้าฝาท้ายเกิดจากงานประกอบ มันตรวจสอบทำความสะอาดจบครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 20-22 กิโลลิตร นอกเมือง 18-19 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 19-20 กิโลลิตร สำหรับโฉมนี้เท่าที่ลุงใช้งานนะครับ ในเมืองประหยัดเพิ่มขึ้น นอกเมืองกินเท่าเดิมครับ คู่เปรียบในกลุ่ม HEV และ PHEV ด้วยกัน 1. Honda CHR 2. Nissan X-Trail 3. Haval H6 PHEV และ 4. MG HS PHEV ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยนะครับ ณ ปัจจุบันมีอยู่ 4 รุ่น เริ่มต้นตั้งแต่ 0.99 แสนจนถึง 1.2 ล้าน ราคามือ 2 ณ ปัจจุบัน โฉมที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยยังไม่มีนะครับ แต่โฉมก่อนหน้านั้นเนี่ยค่าเฉลี่ยณปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทครับ กับ New Corolla Cross นะครับ ดูเหมือนว่าจะหน้าตาใหม่ขึ้น แต่สเปคเดิม อันที่จริงไม่ใช่นะครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยที่เขาปรับแต่งมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่เป็นลิเธียมไอออน อัตราเร่งตีนต้น ความประหยัดหรือว่ามอเตอร์ถูกจูนมาใหม่ทำให้มันขับง่ายขึ้น ขับสนุกมากขึ้น ตอบสนองกับการใช้งานและมีความประหยัดมากขึ้น ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณตั้งแต่ 900,000 จนถึง1.2 ล้าน คุณสามารถหารถ SUV นะครับที่เป็นไฮบริดมาใช้งานได้ และมีความประหยัดด้วย ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ Corolla Cross สำหรับลุงเนี่ยมันเป็นรถที่ถูกใจใช่เลย โดนตั้งแต่ตอนที่ได้เริ่มทำการทดสอบแล้วนะครับ แล้วก็เคยคิดไปด้วยว่าถ้าจังหวะดีๆจะหามาใช้สักคันในแบบ SUV นะครับ เราเน้นใช้งานทางเรียบ เป็นแบบขับ 2 นะครับ มีความประหยัดก็มองในตัวของไฮบริดเนี่ยแหละ เพราะว่าโดยขนาดของตัวรถนะครับ มันเหมาะและมันเพียงพอกับการใช้งานสำหรับลุงนะ ลุงว่าจากรถที่ลุงมีในบ้านน่ะลุงขาด segment นี้พอดี ช่วงล่างนะครับ ถือว่าทำได้ดีนุ่มนวลนะครับ การทรงตัวดี ระบบการทรงตัวดี ที่ได้ลอง test แล้วเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างอะไรที่ควรมีนะครับ มีหมด มือสองเล่นได้ ถ้าเจอสภาพดี แต่ถ้าใครอยากได้หน้าหล่อๆนะครับ อย่างโฉมเนี้ยก็ต้องใช้มือหนึ่งเท่านั้นแหละครับตอนนี้